แม่ปลากลั่นความในใจถึงญาญ่าณเดชน์หลังลูกโทรแจ้งข่าวดี ขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวแล้วระหว่างนางเอกดัง ญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บัน และพระเอกสุดฮอต ณเดชน์ คูกิมยะ หลังทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบสอง ปีมีแต่โมเมนต์หวานๆไม่มีเรื่องเสียหายเลย หลายคนต่างยินดีด้วยทั้งประเทศ ล่าสุด แม่ปลา คุณแม่ของสาวยาย่าได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอททีสเปอร์บูเผยความในใจบอกว่า หม่าม้ากับป๊าดีใจและยินดีกับลูกทั้งสองคนที่ได้มั่นหมายกันแล้ว ได้เห็นพวกหนูทั้งสองคนมีความสุข มันคือสิ่งที่ป๊าและหม่าม้าอยากเห็นที่สุด หม่าม้ากับป๊ารักลูกทั้งสองคนนะ จะคอยเป็นกำลังใจและสนับสนุนในทุกเรื่อง We love you guys.